สวัสดีครับ ผมโออีซูซุครับ ผมจะมารีวิวอีซูซุรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น Spacecab hilander 1.9Ddi รุ่น L ครับ รุ่นนี้ที่ลูกค้าถามหากันมากนะฮะ เพราะว่า ในส่วนของเรื่องราคา นะครับ พิเศษมากเลยไม่ถึง 700,000 บาท นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เครื่องยนต์ 1,900 cc 150 แรงม้านะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับสีขาวไซบีเรียนครับ นะเราดูตัวรถกันกับออปชันที่จะได้รับกันนะครับ ครับเรามาดูในส่วนของด้านหน้ารถนะครับ มีการตกแต่งอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะเรามาในจุดแรกก่อนนะครับ จุดแรกก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมนะฮะ ไฟหน้าเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม super daylight ด้วยนะฮะแล้วในส่วนของ สปอตไลท์ด้านล่างมีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ การดีไซน์ในส่วนของด้านหน้ารถยนต์นะครับ มาดูกันนะครับ ตามมานะครับ ออปชั่นครบเลยสำหรับล้อแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วนะฮะลาย6 ก้านขนาดใหญ่นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ตามมานะครับ สำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ 1.9 DDIL เดี๋ยวผมเปิดเบาะนิดนึงนะครับ ในชุดของ พวงมาลัยนะครับ ชุดเครื่องเสียง เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบ CD MP3 นะครับ สามารถเล่นUSB ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามาในทุกรุ่นของ Highlander นะครับ ยกเว้นรุ่นที่เป็นตัวจอ DVD นะครับ แอร์จะเป็นแบบแมนนวล นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ครับภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ นะครับ ก็จะเหมือนกันในทุกรุ่นนะฮะ ของที่เป็น Spacecab hilander นะฮะซีรีส์ LZ เหมือนกันนะครับ แล้วมีคำถามที่ถามมามากนะครับ อ๋อเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ central lock กระจกไฟฟ้า central lock ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านี่ปุ่มปรับนะครับ นะครับ ลูกค้าถามว่า รุ่นนี้นะฮะแตกต่างกับรุ่น Z อย่างไรนะครับ L กับ Z แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็ส่วนแรกนะครับเดี๋ยวจะให้ดูที่เบาะก่อนสังเกตได้ง่ายนะครับ ตัว L นะครับจะไม่มี ที่ปรับ ขึ้นลงของเบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับ จะมีแต่ก้านปรับ เอนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับตัว Z จะมีเบาะ มีตัวปรับ อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับปรับเบาะขึ้นลง นะครับเพิ่มความสูงต่ำได้นะครับ นี่คือจุดแรกที่แตกต่างนะครับ จุดที่2นะครับมาดูกัน พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะไม่หุ้มหนัง นะครับ ถ้าเป็นเกรด Z ขึ้นไปจะหุ้มหนัง นะครับมีการตัดเย็บหนังหุ้มนะครับให้กระชับมือมากขึ้นนะครับแต่ตัวนี้ก็จับกระชับมือนะครับ พวงมาลัยดีไซน์ดีอยู่แล้วสำหรับ3ก้านขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งแต่เราไม่มีตัว L ไม่มีหุ้มหนังแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การขโมยนะครับ การขโมย Security System ซึ่งจะมีในเกรด Z ขึ้นไปนะครับ3อย่างหลักๆแล้วก็ในส่วนของ ABS นะฮะในส่วนของ ABS ซึ่งรุ่น L นี้ไม่มีจะมีในรุ่น Z นะครับก็คือตัว ป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันนะครับสำหรับเกรดมีเฉพาะในเกรด Z ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ครับรุ่นนี้จะเป็น Space Cab แบบเปิดได้นะครับเป็น Open Cab นะฮะกว้างขวางนั่งสบายนะครับใช้งานง่ายนะครับ เปิดนะครับ ห้องโดยสารกว้างจริงๆนะครับสำหรับ 1.9 รุ่น L นะครับ Highlander นะครับ นะครับเรามาดูกันข้างในนะครับ เห็นไหมครับ การดีไซน์สวยงามนะครับ วิทยุ CD นะครับ ช่องเก็บของก็เยอะนะครับสำหรับช่องเก็บของ นะฮะ ช่องด้านล่างด้านบนนะครับ ที่วางแก้วน้ำด้านข้างนะครับ มีครบนะฮะ ที่วางแก้วน้ำคอนโซลกลาง นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของด้านบน นะครับ ครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ box ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power นะครับ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ลูกค้าถามถึงกันมากเลยนะครับ ในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับ ความทนทานเสียงเงียบนะครับ ที่ได้รับคำชมจากลูกค้านะครับ เรามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เป็นตัวเทอร์โบรุ่นใหม่นะครับ เป็นระบบอัดอากาศที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับรถปิกอัพเมืองไทยเลยนะครับ นะฮะ นะครับ ดูตัวเครื่องยนต์นะครับ เก็บงานได้ดีนะครับ ฝาครอบสวยนะครับ แล้วก็สายการเดินสายต่างๆนะครับ ได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่ตัวนี้ครับเป็นตัวตัดการทำงานของไดชาร์จเมื่อไฟแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ มีสำหรับ isuzu เท่านั้นนะครับ นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ ไม่ต้องตั้งวาล์วนะครับ มีตัวปรับตั้งความตึง แบบตั้งวาล์วอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นหลักๆเลยทีเดียวนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็จะทำให้ท่านคลายข้อสงสัยได้นะครับ ในส่วนของความแตกต่าง ในรุ่นเกรด L แล้วก็เกรด Z ขึ้นไปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับน่าใช้มากๆสำหรับตัว Spacecab Hilander 1.9 DDI รุ่น L นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 689,000 บาทสำหรับสีขาวไซบีเรียนนะครับ ถ้าจะเป็นสีเมทัลลิกนะฮะก็จะอยู่ที่ 696,000 บาทนะครับ ผมคิดว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มค่านะครับ แล้วก็ ตอบโจทย์กับลูกค้า มากๆสำหรับที่เปรียบเทียบกับทรงเตี้ยอยู่ก็ตามในรุ่น Space Cab 1.9 รุ่น L Standard หรือว่ารุ่น Z Standard นะครับ ให้มาลองมองตัวนี้นะครับว่าราคานี่ไม่ถึง 700,000 นะฮะสามารถออกรถรุ่น Highlander ยกสูงได้แล้วนะครับ แล้วก็มีแคมเปญพิเศษต่างๆมากมายนะท่านใดสนใจให้ติดต่อเข้ามาในที่เพจของเราได้เลยนะครับ isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ISUZUFAMILY นะครับ นะฮะติดต่อเข้ามาได้หลายช่องทางนะครับยังไงขอบคุณนะครับ ท่านใดสนใจอยากชมรุ่นไหนอีกนะครับ ให้ request เข้ามาได้นะครับ ทางโออีซูซุและทีมงานจะดูแลท่านนะครับ แล้วก็ทำรีวิวให้ครบทุกรุ่นนะครับ ขอบพระคุณครับ